ดูพลังงานห้า น้ำตาลไม่มีไขมันแค่ ศูนย์จุดห้า สวัสดีครับผม Aod Smart ทุกคนครับวันนี้ผมไปเซเว่นมาแล้วได้ขนมมาถุงใหญ่เลยครับใส่ถุงผ้ามานะครับซึ่งขนมวันนี้เป็นขนมที่ผมคัดสรรมาอย่างดีนะครับเป็นขนมที่กินแล้วไม่อ้วนเป็นขนมขดเคี้ยวจากในเซเว่นเดี๋ยวผมจะทำการเทให้ทุกคนดูเลยนะครับทุกคน ดูว่าผมได้ขนมอะไรมามั่งโอ้ หลายอย่างเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันทีละอย่างเลยนะครับว่า ขนมที่กินแล้วไม่อ้วนกินได้เรื่อยๆนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างเรามาเริ่มที่ห่อใหญ่กันก่อนเลยนะครับอันนี้เป็นโดโซะนะครับโดโซะแบบอบนะครับ อันนี้ก็มีหลายรสให้เลือกนะครับ ซึ่งสังเกตง่ายๆนะครับ คุณค่าทางโภชนาการนะครับ อันนี้หนึ่งซองนะครับก็บอกว่าคุณค่าทางโภชนาการต่อหนึ่งซองนะครับ สองร้อยแปดสิบ พลังงานสองร้อยแปดสิบแคลอรี่นะครับน้ำตาลหกไขมันสิบสอง เอ่อโซเดียมสี่ร้อยยี่สิบถ้าดูอย่างนี้ มันเยอะนะครับแต่เขาบอกว่าให้แบ่งกิน เป็นสองครั้งครับแต่ผมจะแบ่งกินให้น้อยกว่านั้นนะครับมันจะอ้วนได้ยังไงครับในเมื่อ มันมีซองย่อยๆอยู่อย่างนี้หลายซองเลย ซึ่งเขาบอกซองใหญ่นี้นะครับสองร้อยแปดสิบกิโลแคลอรี่ถ้าเรากินแค่วันละ แค่นี้ พลังงานก็น้อยนิดนะครับ น้ำตาลหกกรัมทั้งซองนะครับเขาบอกว่ามันทั้งซองน้ำตาลหกกรัมแต่เรากินแค่นี้ มันก็ไม่อ้วนครับทุกคนกินแค่วันละชิ้นสองชิ้นแค่นี้นะครับอ่าที่สำคัญเลือกแบบอบมานะครับ โอเคต่อไป ต่อด้วยอันนี้นะครับอันนี้ผมซื้อถุงสิบบาทมานะครับก็คือซันไบรท์นะครับรส ต้นตำรับนะครับหรือ รส original นั่นเองนะครับเป็นแบบอบเหมือนกันนะครับพยายามเลือกแบบอบนะครับขนม พลังงานหนึ่งร้อยสี่สิบน้ำตาลแค่สองกรัมนะครับ ไขมันหกโซเดียมหนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับ ถ้าคิดว่ามันเยอะเกินไปก็แบ่งกินสองครั้งนะครับเพราะข้างถุง ทุกคนดูหน่วยบริโภคด้วยนะครับก่อนทานว่าไอ้ที่เขาบอกมาคุณค่าทางโภชนาการเนี่ยมันเท่ากับหนึ่งซองครึ่งซองหรือเท่ากับเท่าไหร่นะครับสังเกตตรงนี้ให้ดีนะครับอ่าอันนี้เป็นซันไบรท์นะครับแบบอบ โอเค ต่อไปนะครับเป็นหมวดของถั่วนะครับ อันนี้เป็นถั่วอะไรครับ ถั่วมิกนะครับมีหลายตัวเลยครับรวมกัน ข้างในนะครับซึ่งพลังงานแค่หนึ่งร้อยสิบนะครับ น้ำตาลแค่หนึ่งกรัมไขมันห้า ซึ่งไขมันจากถั่วก็เป็นไขมันดีด้วยนะครับทุกคน มีโซเดียมหกสิบนะครับซึ่งกินแค่นี้ก็พอก็อิ่มแล้วนะครับ โอเค อันนี้เป็นถั่วปากอ้านะครับผมเลือกถั่วที่ถูกๆมานะครับถ้าเป็นพวกแอลมอนด์พวกนั้นมันก็จะแพง อันนี้พลังงานหนึ่งร้อยนะครับน้ำตาล ไม่ถึงหนึ่งกรัมนะครับไขมันห้าโซเดียมหนึ่งร้อยสิบอันนี้ห่อห้าบาทนะครับ ในเซเว่น ในเซเว่นมีหรือเปล่าห่อห้าบาทผมไม่แน่ใจไม่มีนะครับ อันนี้อันนี้ผมซื้อมาจาก โลตัสเออผมซื้อมาจากโลตัสนะครับอันนี้มันมีห่อห้าบาทเป็นถุงแพ็คเลยครับหลายถุงก็ย่อยกว่าห่อสิบบาทก็ ก็พลังงานก็ยิ่งน้อยกว่าไปอีกนะครับโอเค ต่อไปก็ถั่วเหมือนกันอันนี้อ่านี่ถุงสิบบาทถ้าเป็นถุงสิบบาทพลังงานจะเป็นสองร้อยห้าสิบนะครับ แต่ยี่ห้อนี้ไม่มีน้ำตาลเลยนะครับดีมากเลยครับไขมันสูงหน่อยครับสิบเจ็ดแต่เป็นไขมันจากถั่วก็โอเคอยู่โซเดียมหนึ่งร้อยนะครับ อันนี้ก็กินได้นะครับไม่อ้วนนะครับ โอเคต่อไป อันนี้เป็นเมล็ดทานตะวันนะครับ พลังงานแค่หกสิบนะครับทุกคน น้ำตาลน้อยกว่าหนึ่งกรัมไขมันสี่โซเดียมหกสิบห้านะครับหน่วยบริโภคต่อหนึ่งซองถ้ากินแค่นี้ก็ไม่อ้วนนะครับทุกคน กระโดดตบออกกำลังกายไม่กี่ทีเดินขึ้นบันไดชั้นสองชั้นก็หมดแล้วนะครับ โอเค ต่อไปเป็นประเภทปลาเส้นกันบ้างนะครับ ปลาเส้นเนี่ยข้อเสียของปลาเส้นเห็นไหมครับโซเดียมจะเยอะหน่อย ก็กินก็ระวังดื่มดื่มน้ำเยอะๆแล้วกันนะครับแต่มันไม่มีไขมันนะครับทุกคน มีน้ำตาลสองกรัมพลังงานน้อยมากครับสามสิบห้าอันนี้ถุงเล็กนะพยายามเลือกถุงเล็กก็ได้ถ้าไม่อยากแบ่งกินหลายครั้งนะครับ เป็นปลาเส้นก็กินได้ไม่อ้วนนะครับทุกคน ต่อไปพวกเบนโตะ เบนโตะโอ้โหเบนโตะนี่บอกว่าผมชอบมากเอาไปแช่น้ำใครได้ไม่ดูได้ดูคลิปที่ผมไปแช่น้ำมันกรอบและอร่อยมากทุกคน พลังงานน้อยมากสิบห้ากรัมทุกคน ต่อหนึ่งซองนะสิบห้ากรัมน้ำตาลหนึ่งกรัมไม่มีไขมันทุกคนโซเดียมแปดสิบห้าทุกคน ห่อแค่ห้าบาทด้วย ถ้าไม่อยากแบ่งกินก็ซื้อห่อเล็กห้าบาทมาไม่อ้วนทุกคนกินได้สบาย โอเคต่อไปเป็นพวก อันนี้นะครับเรียกแบบ เอ่ออบมานะครับเห็นไหมเขียนโตๆเลยอบเท่าแก่น้อยเอ่อเป็นสาหร่ายนะครับทุกคนถ้าใครอยากขนมขบเคี้ยวก็พวกนี้ที่ผมแนะนำเลยดูพลังงานห้า น้ำตาลไม่มีไขมันแค่ ศูนย์จุดห้า แล้วก็โซเดียมสิบห้าถ้าเกิดแบบอยากอยากขนมขบเคี้ยวก็ซื้อมาแค่ถุงเดียวห้าบาท ก็พอได้หายอยากกินนะครับถ้าลดน้ำหนักอยู่กินได้ไม่อ้วนเหมือนกันนะครับพยายามเลือกที่แบบอบนะครับ และนี่ก็คือคร่าวๆทั้งหมด ทั้งหมดที่ผมเลือกมานะครับเป็นขนมขบเคี้ยวที่กินได้ไม่อ้วน แต่กินได้ไม่อ้วนไม่ได้หมายความว่าจะกินเท่าไหร่ก็ได้นะครับคือกินตามปริมาณที่เหมาะสมนะครับแล้วก็ดู คุณค่าทางโภชนาการนะครับข้างซองนะครับนี่ มีพลังงานน้ำตาลไขมันและก็โซเดียมนะครับแล้วก็ ที่สำคัญดูให้ดีนะครับว่าไอ้ทั้งหมดเนี่ย มันต่อหนึ่งซองหรือต่อครึ่งซองหรือต่อเท่าไหร่นะครับ เราก็จะกินอย่างถูกวิธีและกินแบบไม่อ้วนสำหรับวันนี้การแนะนำ ขนมขบเคี้ยวหรือขนมในเซเว่นหรือขนมตามห้างสรรพสินค้าต่างๆที่กินแล้วกินได้ไม่อ้วนนะครับกินให้พอหายอยากนะครับก็ประมาณนี้แนะนำคร่าวๆคลิปสั้นๆครับถ้าใครลดน้ำหนักอยู่หรือว่ารักสุขภาพก็ขนมประมาณนี้เลยนะครับทุกคน โอเคที่สำคัญดูพลังงานให้ดีนะครับแล้วก็ดูคุณค่าทางโภชนาการให้ดีและดูหน่วยบริโภคให้ดีนะครับสำหรับวันนี้ผม Aod Smart กับขนมทั้งหมดนี้ที่ผมจะเก็บไว้กินนะครับต้องลาไปก่อนสวัสดีครับอ้ออย่าลืมกดไลค์ถ้าถูกใจอย่าลืมกดติดตามยังไม่ติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับบ๊ายบาย